ปีศาจโรงละคร ระหว่างที่สาวน้อยนักแสดงยืนชมวิวอยู่บนยอดหอระฆัง ทันใดนั้นเองเธอก็รู้สึกหนาวสะท้านขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ทีแรกก็เพียงแค่รู้สึกเย็นๆผิดปกติ แต่สองสามวินาทีต่อมาก็เริ่มรุนแรงขึ้นจนสั่นไปทั้งตัว เพื่อนที่ขึ้นไปด้วยเห็นผิดสังเกตจึงถามว่าเป็นอะไรไป นักแสดงสาวนอกจากไม่บอกกล่าวให้รู้เรื่องแล้วเธอทำท่าเหมือนไม่ได้ยินหรือไม่รู้สึกตัว แล้วเริ่มปีนข้ามราวกั้น เพื่อนของเธอคว้าตัวไว้ได้ ก่อนที่จะตกไปยังบาทวิถีข้างล่าง ซึ่งอยู่ต่ำลงไปเท่ากับอาคารห้าชั้น หลังจากนั้นนักแสดงสาวจำไม่ได้ว่าเธอทำอะไรบนหอระฆัง บนยอดหลังคาโรงละคร คนออกแบบฉากบนเวทีจึงบอกเธอว่า โรงละครอุปรากรวูดสต็อกแห่งนั้นมีผีสิง เคยมีนักแสดงหญิงที่เล่นเป็นตัวเอก เมื่อขึ้นไปบนหอระฆังแล้วเกิดความรู้สึกอยากกระโดดลงมาข้างล่างแบบเดียวกับเธอ ผู้ที่คลุกคลีอยู่กับโรงละครอุปรากรวูดสต็อกรุ่นเก่าๆจะต้องรู้จักเอลวีรา ปีศาจที่สิงอยู่ในโรงละคร กล่าวกันว่าเอลวีราเป็นวิญญาณของสาวสวยมากผู้หนึ่ง ที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะเล่นเป็นตัวเอก ในการแสดงบัลเล่ต์ที่วูดสต็อก เธอเชื่อมั่นว่าจะได้รับบทนั้น เพราะเธอได้ทุ่มเททั้งศึกษาบทและซ้อมหนักมาโดยตลอด เมื่อมีคนได้รับการคัดเลือกให้รับบทเป็นตัวนำฝ่ายหญิง เธอวิ่งออกมาจากห้องประชุมทันที ทุกคนรู้ว่าเธอผิดหวัง แต่คาดไม่ถึงว่าเธอจะทำอะไรรุนแรง ไม่มีใครเห็นเธอไต่ขึ้นไปบนหอระฆัง ซึ่งสูงจากพื้นดินขึ้นไป เจ็ดสิบห้า ฟุต กระโดดลงมาจบชีวิตบนทางเดินข้างล่าง นับแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อมีผู้แสดงนำฝ่ายหญิงที่โรงละครวูดสต็อกคนใด ขึ้นไปบนหอระฆังเพื่อชมวิวทิวทัศน์ของเมือง จะเกิดความรู้สึกประหลาดจนแทบควบคุมไม่ได้ เป็นความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ชักชวนให้กระโดดลงไปข้างล่าง ชุมชนชาววูดสต็อก รัฐอิลลินอยส์เหนือ สมัยเพิ่งเปลี่ยนศตวรรษใหม่ๆ จะตั้งอยู่รอบๆจัตุรัสใจกลางเมือง อาคารบ้านเรือนหลายหลังสร้างเลียนแบบสมัยวิกตอเรีย สิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดของเมืองก็คือ โรงละครวูดสต็อกโอเปร่าเฮาส์ เป็นอาคารสี่ชั้น ต่อยอดเป็นหอระฆังขึ้นไปอีกสองชั้นครึ่ง เท่าที่ยังพอจำได้ โรงละครวูดสต็อกมีวิญญาณของเอลวีราสิงสู่มาโดยตลอด เธอมีที่นั่งตัวโปรดในโรงละครที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งสาม เป็นเก้าอี้ในแถวที่เบาะรองนั่ง มีสปริงพับขึ้นตลอดเวลา มันจะกางลงมาเป็นที่นั่งได้ก็ต่อเมื่อมีคนนั่งทับ อย่างไรก็ตามเก้าอี้หมายเลขหนึ่งหนึ่งสาม มีคนเห็นเบาะนั่งกางลงมา โดยที่ไม่มีหรือไม่เห็นใครนั่ง จากการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วพบว่า ไม่มีข้อบกพร่องเกี่ยวกับการทำงานของสปริงแต่ประการใด และไม่มีเหตุผลใดที่มันจะกางลงมาค้างอยู่อย่างนั้นนอกจาก เหมือนมีใครที่มองไม่เห็นตัวนั่งอยู่ เจ้าหน้าที่ประจำโรงละครคนหนึ่งว่า ระหว่างที่มีการซ้อมการแสดงในบางครั้ง หากมีผู้แสดงคนใดคนหนึ่งเสียหลักส่วนเซหรือเต้นผิดจังหวะ จะมีเสียงถอนหายใจต่ำๆยาวๆเป็นเชิงตำหนิ ดังมาจากที่นั่งหมายเลขหนึ่งหนึ่งสาม โดยที่มองไม่เห็นตัวคน วูดสต็อกโอเปร่าเฮาส์เป็นโรงละครที่มีบทบาทเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อเมริกันไม่น้อยทีเดียว นักแสดงหลายต่อหลายคนสร้างชื่อเสียงมาจากโรงละครแห่งนี้ พอล นิวแมน เชลลี่ เบอร์แมน ทอม บอสลีย์ เจอรัลดีน เพจ และเบสซี่ พาวเมอร์ ล้วนแต่เคยเป็นดาราของที่นี่มาก่อนทั้งสิ้น และที่โรงละครวูดสต็อกนี่เช่นกันที่โรเจอร์ฮิล ครูใหญ่โรงเรียนประจำเมือง ได้ส่งเสริมให้นักเรียนคนหนึ่งของเขายึดอาชีพการแสดง โดยเริ่มจากเล่นเป็นตัวประกอบ ต่อมาภายหลังเด็กคนนั้นได้กลายเป็นดาราดัง มีชื่อว่าออสันเวลเลส คืนหนึ่งของช่วงปลายคศหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ยุคที่ผู้แสดงต้องดูแลเรื่องการจัดฉากบนเวทีด้วย เชลลี่เบอร์แมนรั้งท้ายอยู่คนเดียวในโรงละคร เพราะมีงานต้องทำอีกเล็กน้อย สำหรับเตรียมเปิดการแสดงในวันรุ่งขึ้น ระหว่างที่ตรวจความเรียบร้อยของอุปกรณ์ที่จะใช้ในการแสดง เขาได้ยินเสียงดังมาจากที่นั่งคนดู เมื่อเพ่งมองผ่านเวทีออกไป ก็ไม่เห็นใครนอกจากเก้าอี้ แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกสะดุดตาขึ้นมาในทันทีนั้นก็คือเก้าอี้สี่ห้าตัวในแถวหนึ่ง พับลงมาราวกับมีคนนั่ง เบอร์แมนไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าเข้าใจว่า สปริงที่นั่งของเก้าอี้พวกนั้นคงค้าง เขาจึงตั้งใจว่าจะลงไปจับพับขึ้นมาให้เหมือนกับตัวอื่นๆแต่พอไปถึงบริเวณใกล้เคียงกับที่นั่งหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามเก้าอี้ที่เบาะรองนั่งกางลงมา กระดกพับขึ้นเป็นปกติหมดทุกตัว ถ้าไม่เห็นตั้งแต่แรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องแปลกๆอย่างอื่นเกิดขึ้นอีก เป็นต้นว่า ฉากที่ม้วนชักรอกขึ้นไปไว้ข้างบน อยู่ดีๆก็คลี่ลงมาเฉย ทั้งที่มีการผูกมัดไว้อย่างแน่น หรือไม่ก็มีถุงทรายถ่วงไว้ อุปกรณ์ประกอบฉาก เช่น โต๊ะ เก้าอี้ และอื่นๆ เคลื่อนย้ายจากตำแหน่งที่จัดไว้ หรือไม่ก็ล้มคว่ำ โดยไม่มีใครไปแตะต้อง มันทำให้ขวัญเสียได้เหมือนกัน ผู้กำกับดักลาส แรนคินเผย กรรมการบริหารหญิงของคณะละครคนหนึ่ง เคยเห็นผีของเอลวีราด้วยตาตัวเอง เธอว่าเป็นหญิงสาวที่หน้าตาสวยมาก ไว้ผมสีบลอนด์ยาวถึงเอว และสวมชุดเต้นบัลเล่ต์ยาวสีขาว เคยมีการเชิญคนทรงมาทำพิธีที่โรงละคร เธอว่าวิญญาณที่สิงอยู่ในโรงละครวูดสต็อก มิใช่มีแต่เอลวีราเท่านั้น แต่ยังมีวิญญาณพเนจรอีกเจ็ดดวงรวมอยู่ด้วย เจ้าหน้าที่จัดเวทีคนหนึ่งขณะที่ทำงานอยู่ตามลำพังคนเดียว ในโรงละครคืนหนึ่ง เขาตกใจแทบช็อกที่เห็นดวงไฟสีส้มเคลื่อนข้ามเวทีตรงมาที่เขา จึงทิ้งเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดแล้วเผ่นออกจากโรงละคร นับแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่ยอมหวนกลับมาที่โรงละครวูดสต็อกอีกเลย ดูเหมือนว่าโรงละครในยุคเปลี่ยนศตวรรษจะหายากมากที่ไม่มีผีสิง ที่เมืองโคลัมบัสในรัฐจอร์เจีย ห่างจากวูดสต็อกไปทางตอนใต้หลายร้อยไมล์ ก็มีโรงละครผีสิงเช่นกัน มีชื่อว่า สปริงเกอร์โอเปร่าเฮาส์ โรงละครแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ได้สร้างดาราดังๆขึ้นมามากมายหลายคนเหมือนกัน เช่น ลิเลีย แลงทรี วิลเลียม เอส ฮาร์ต โรเดอร์ โอทิส สกินเนอร์ มาธา เกรแฮม วิล โรเจอร์ และอื่นๆอีกมากมาย ที่นี่ก็เหมือนโรงละครวูดสต็อก คือมีผีสิง ผีที่ชอบดูการซ้อมละครและชอบนั่งดูอยู่ที่แถวหลัง โรงละครสปริงเกอร์มีการแสดงละครของเชคสเปียร์เพียงครั้งเดียวเท่านั้น คือเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หนึ่งแปดเจ็ดหก โดยเอ็ดวินบูธแสดงเป็นแฮมเล็ต ไม่เคยมีใครเล่นบทนี้ได้ดีเท่าเขา ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้าหรือหลังจากนั้นต่อมา แต่บูธก็แสดงได้เพียงแค่ ยี่สิบ นาที ก่อนเกิดการผิดพลาดถึงกับทำให้เขาเสียชีวิต ทุกคนปักใจเชื่อว่าปีศาจที่สิงอยู่ในโรงละคร คือวิญญาณของนักแสดงผู้นี้นี่เอง การหลอกหลอนเริ่มขึ้นเมื่อมีการรื้อฟื้นการละครขึ้นมาแสดงใหม่ เมื่อปี หนึ่งเก้าหกห้า นับจากนั้นเป็นต้นมาก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นเสมอ ดีเลน เจ้าหน้าที่ประจำโรงละครคนหนึ่ง เจอเหตุการณ์ประหลาด เธอเล่าว่า ฉันทำงานด้านเอกสารจนจะเสร็จอยู่แล้ว แต่ขาดข้อมูลบางอย่าง ตอนนั้นเป็นช่วงเช้า ในโรงละครมีฉันอยู่คนเดียว เพื่อให้งานเสร็จเรียบร้อย ฉันจำเป็นต้องขึ้นไปที่ชั้นสามของโรงละคร ซึ่งใช้เป็นที่เก็บเครื่องประกอบฉากและเครื่องแต่งตัวของนักแสดง กุญแจไขห้องเก็บของจะแขวนไว้ด้านในโต๊ะทำงานของฉันเสมอ ฉันมั่นใจว่าตอนที่นั่งลงทำงานยังเห็นมันแขวนอยู่ที่เดิม แต่พอต้องการเอามันไปใช้ กลับไม่รู้หายไปไหน เหลือแต่ห่วงที่ใช้แขวน ฉันหาจนทั่วโต๊ะและที่พื้นโดยรอบก็ไม่พบ คิดว่าอาจเผลอลืมไว้ที่ประตูห้องเก็บของตั้งแต่เมื่อวาน จึงขึ้นไปบนชั้นสาม ก็เห็นว่าประตูปิดไว้อย่างแน่นหนา แต่ไม่มีกุญแจ ฉันกลับลงมาที่โต๊ะทำงานอีกครั้ง เพื่อจะนึกทบทวนว่าเอากุญแจไปวางไว้ที่ไหนบ้าง ทันใดนั้นเองก็เหลือบไปเห็นกุญแจแขวนอยู่ตรงที่เดิม ซึ่งเมื่อไม่กี่นาทีมานี่เองที่ดิฉันหาไม่เจอ ขณะนั้นไม่มีใครอยู่ในโรงละคร นอกจากฉันเพียงคนเดียว ฉันเอากุญแจไปบนชั้นสามเพื่อจะไขประตูห้องเก็บของเครื่องแต่งตัว แล้วแทบไม่เชื่อสายตาที่เห็น ประตูเปิดค้างไว้ โดยที่กุญแจยังแกว่งไปมาอยู่ที่สายอยู่ ฉันคิดว่าพนักงานคนใดคนหนึ่งอาจเข้ามาโดยที่ฉันไม่เห็น แต่เมื่อเข้าไปในห้องก็ไม่เห็นใคร แต่ไม้แขวนเสื้อสองสามอันแกว่งไปมาอยู่บนราวแขวน ไม่มีทางที่ใครจะทำให้มันเคลื่อนไหว แล้วออกไปจากห้องโดยที่ฉันไม่เห็น เสื้อผ้าชุดอื่นๆก็อยู่ในสภาพถูกรื้อค้นจนยุ่งเหยิง ดีเลนสรุปว่า ฉันเชื่อที่เขาเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยก่อน ว่าผีเอ็ดวินบูธค้นเครื่องแต่งตัวเพื่อตรวจดูว่าจะมีการแสดงละครของเชคสเปียร์อีกหรือไม่ ดีเลนเล่าต่อไปอีกว่า บางทีก็ได้ยินเสียงดนตรีประหลาดประหลาดแปร่งหู ดังออกมาจากห้องประชุม พวกเราหลายคนก็ได้ยินเสียงนี้เช่นกัน บางทีก็แสงไฟ หรี่หรือสว่างขึ้นกว่าปกติ ทั้งที่ไม่มีปัญหาเรื่องกระแสไฟฟ้า นอกจากนั้นมีหลายคนและเห็นเป็นเงาคน เดินอยู่ที่ระเบียงชั้นสอง เมื่อก่อนก็กลัว แต่ตอนหลังนี้ทุกคนเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้ว ที่นั่งชั้นบ็อกซ์บนระเบียงชั้นสอง เราจะปิดประตูทางเข้าไว้เสมอ กันไม่ให้แสงจากช่องบันได เข้ามารบกวนทั้งผู้ชมและผู้แสดง แต่ระหว่างที่มีการแสดง ประตูจะคอยเปิดออกอยู่เรื่อย แม้ว่าบนชั้นนั้นจะไม่มีผู้ชม และประตูใส่กุญแจ มันเหมือนกับมีใครบางคนที่ไม่ใช่คนที่นี่ เปิดประตูเข้ามาหรือกลับออกไป ในช่วงกลางของการแสดง ชั้นบ็อกซ์ตรงนี้ แมรี่ แม็กวิกเกอร์ บูธ ภรรยาของเอ็ดวิน บูธ เคยนั่งชมสามีแสดงเรื่องแฮมเล็ต หลังจากนั้นได้ไม่นาน เธอก็กลายเป็นคนวิตกจริต เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้